ลูกซองลมที่ยิงได้แต่ลมจริงๆ ไปดู อ้าวมันยิงถูกที่ไหนแล้วนะ เห็นอย่างนี้อย่าไปดูถูกเขานะครับ เพราะว่าคนที่เล่น PUMPACTION เนี่ย ด้วยความแรงที่ สองร้อยสามสิบ เนี่ย มันสู้ชีวิตสุดๆเลย
โดนปืนนะครับ
ถึงแม้จะยิงลมบ่อยไปหน่อย ยิงวืดไปบ้างแต่ผมก็ยังติดใจในเสน่ห์ของการเป็น
เข้าดอท
PUMPACTION นะครับ
ลาก่อนดอท
ถึงแม้ว่าบางทีนั้น จะปั๊มลูกจนอยากโยนทิ้งไปเลย ปวดแขนมาก อย่าลืมไปหากันมาเล่นนะครับ ลูกซองลม สวัสดีครับ